ว้าพาท่านมาเที่ยวอานกาดแม่พริกครับพี่น้องจ๋านี่บรรยากาศพี่น้องจ๋าโอ้โห มีอะไรอย่างเนี้ยอันนี้อะไรนะครับ
อันนั้นไข่ป่าเจ้า
ไข่ปลาแล้วอันนี้
อันนี้เขานึ่งป่าเจ้า
เอาแล้วอันไหนแย้
นี่ค่ะ
โอ้ยมีแย้ด้วยเลยแกงแคแย้พี่น้องจ๋าเชิญชวนมากินนะครับนั่นกาดแม่พริกนะอร่อยแน่นอนขอบคุณครับ <laughs> น้องจ๋าโอ้โหบรรยากาศสุดยอดโคตรชิลเลยนี่โอ้โหแม่พริกไม่ธรรมดาครับ นี่โอ้โหน่ากินขนาดครับพี่น้องจ๋านี่ น้ำก็มีกันเป็นแบบเป็นขวดเนี่ยชาเย็นชาเขียวชามะนาวโอเลี้ยงชานมครับพี่น้องจ๋าโอ้โหบรรยากาศนี่พี่น้องเลิศนี่ผักอะไรก็ไม่รู้ครับพี่น้องจ๋าเลิศว้าว มันนี่เด้อไข่ครับพี่น้องจ๋า ปลาดุกปลาหลิมมีหมดครับพี่น้องกับข้าวเป็นถุงส่วนนี้ครับพี่น้องจ๋างูสิงครับพี่น้องจ๋าอันอะไรอย่างเงี้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวแลนเหรอแม่ละก็นี่อุ้ยพี่น้องจ๋าเลิศ นี่ ของกินของใช้ผักเผือก ผักหวานครับพี่น้องจ๋าผักหวานโป่ง นี่ เหมาะขนาดเหมาะขนาดอุ้ย นี่นี่ผักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คราวที่แล้วเจอรอบนึงแล้วพี่น้องจ๋านี่โอ้โห นี่
แต่ก่อนเขามีเงินนะแต่อยู่เธอ
ดู ปลาหลิมโมดเจ้า จากผมวิเจเสือน้อยพาท่านเที่ยวกาดนะครับพี่น้องจ๋านี่มาไฟนี่อ๋อแกงแค จากผมวิเจเสือน้อยไม้เกี้ยอยู่ในไม้เกี้ยไม้เกี้ยก็ขายนี่ลูกบะฟักฟักขี้หมู ตามนั้นโชะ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 เลยโชะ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  ตามนั้นโอ้ยปลานี่ ปลาดุกปลาดุกอืม
ปลากดนะน่ากิน